แต่ดูเงียบมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมว่าตลาดเขาปิดแน่เลยอ่ะ ไม่มีคนเดินเลยสงสัยตลาดปิดแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองขึ้นไปดูก่อน ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่บนรถเมล์นะครับเดี๋ยวจะเข้าในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในเมืองย่างกุ้งนะครับวันนี้เป็นวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าบรรยากาศตอนนี้ในเมืองย่างกุ้งเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ที่รู้นะตอนนี้ ปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มตอนนี้ ค่อนข้างขาดแคลนน้ำมันครับจะมีรถจอดรอเพื่อจะเข้าปั๊มที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เป็นภาวะของการ ขาดแคลนน้ำมันในตัวเมืองย่างกุ้งนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวพอเข้าในตัวเมืองย่างกุ้งก็ ครับก็เป็นปกตินะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีในเรื่องส่วนของปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มนะครับ จะมีรถจอดเข้าคิวรอเติมน้ำมันเยอะมากบางปั๊มก็ปิดเลยนะครับ ปิดเลยไม่ให้เข้าเลย เพราะว่าไม่มีน้ำมันให้เติมนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ทุกอย่างก็คลี่คลายนะครับ ก็ หวังว่าอาจจะเหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือน้ำมันที่เข้ามาในเมืองย่างกุ้งอาจจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งซึ่งมาไม่ทันนะครับ แต่ว่าไม่น่าที่จะขาดแคลนสักเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวมากินอาหารกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ หลังจากผมกินอาหารเสร็จปุ๊บผมตั้งใจว่าจะไปที่ตลาดสกอตนะครับ ตลาดสกอตซึ่งเป็น แหล่งที่ช้อปปิ้งนะครับของ ชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะคนไทยนะครับ อยู่ที่อยู่ตรงตรงข้ามกับจังชั่นซิตี้ครับห้างจังชั่นนะครับ ไปดูว่าความคึกคักเป็นยังไงบ้างครับโอเคครับผม ครับตรงนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ของไทยสี่เจ็ดก็เย็นสบายครับ อากาศข้างในเย็นมากร้านตกแต่งดีครับ ติดถนนเลยนะครับ และรสชาติอาหารค่อนข้างอร่อยนะครับ ผมเคยมากินรอบนึงแล้วครับ เป็นอาหารไทยที่รสชาติที่ ใกล้เคียงกับมื้อที่เมืองไทยเลยนะครับถือว่าอร่อยนะครับสำหรับร้านนี้ครับแนะนำเลยนะครับผม ครับอาหารที่ผมสั่งตรงนี้คือกะเพราหมูไข่ดาวนะครับ ก็ตามราคาตรงนี้มัน แปดพันห้าร้อย จาร์ดนะ กะเพราหมูไข่ดาว แล้วก็ผมก็สั่งมี คอหมูย่าง นะครับคอหมูย่าง หมื่นสี่พันห้าร้อย จาร์ดนะครับคอหมูย่าง แล้วก็อีกอย่างนึงผมสั่งสามอย่างก็ นี่ ก็คือตับหวาน ถ้าเมืองไทยก็คือตับหวานนะครับ pork liver salad with mild rice นะครับ ก็คือมีข้าวคั่วด้วยนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นสองพัน จาร์ดนะครับ โอเค ผมสั่งอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็น้ำผมสั่งเป็นน้ำส้มนะครับน้ำ อ่าเป็นน้ำส้มเป็นน้ำ อ่า fresh juice นะครับ โอเค เดี๋ยวมากินอาหารกันต่อ ครับอาหารมาแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ กะเพราหมูไข่ดาวน่ากินมากเลยอ่ะ ให้เยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลย ผมจะกินหมดไหมเนี่ยมาคนเดียวด้วย นะครับ โอ้แล้วก็น้ำส้มก็มาแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกินอาหารนะครับ กินเป็นบางส่วนนะอร่อยมากครับกะเพรานี่เขาอร่อยมากเลย แล้วตรงนี้ผมก็ชิมแล้วข้าวหมูย่างก็อร่อยนะครับ ฉ่ำเลยครับ เนื้อเขาย่างค่อนข้างฉ่ำเนี่ยไม่แห้งนะครับเดี๋ยวดูตับหวาน อืม โอเค ใช้ได้นะครับอร่อย กินข้าวต่อดีกว่า ครับตอนนี้เราก็กินอาหารเสร็จแล้วครับ ก็เช็คบิลแล้วอยู่ที่สี่หมื่น อ่าเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้าจานนะครับ ก็ อ่าสี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าราคาก็ ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ แต่โอเคครับสำหรับอ่าอ่าร้านแบบนี้นะครับ มันเรื่องปกตินะครับในในในเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็ราคาก็จะสูงกว่าปกติแต่อาหารอร่อยทุกอย่างอร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากกินอาหารเสร็จนี้ผมตั้งใจที่จะไปที่อ่าตลาดสกอตนะครับเดี๋ยวผมจะแวะซื้อของที่จังชั่นซิตี้ก่อนซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณแค่สองกิโลเมตรเองครับไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ตลาดสกอตนะครับว่าอ่าคนเยอะแยะไหมครับมีคนเยอะหรือเปล่าแต่ถามว่าที่นี่นะครับการใช้ชีวิตของคนในเมืองย่างกุ้งยังปกตินะครับการมากินอาหารอะไรต่างๆในร้านนี้คนแน่นเลยนะตอนนี้ผมมาเนี่ยคนเยอะเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะออกคนค่อนข้างเยอะเลยแต่ผมแพนให้ดู นะฮะ ซึ่งร้านนี้ก็ยังมีชั้นสองอยู่เลยนะครับชั้นสองก็มีคนเยอะนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าการใช้ชีวิตของคนในตัวเมืองย่างกุ้งก็ยังใช้ชีวิตกันแบบปกติอยู่นะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในห้างจังชั่นซิตี้นะครับ ห้างจังชั่นซิตี้เนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดสกอตนะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อของในห้างก่อน ก็มาดูบรรยากาศของในห้างนะครับในช่วงของวันที่ เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบรรยากาศคนก็ ก็ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับก็มีจัดในส่วนของซุ้ม ช่วงนี้ก็จะใกล้ใกล้คริสต์มาสนะครับ มีจัดซุ้มคริสต์มาสด้วย วันนี้มันก็เป็นวันหยุดของประเทศพม่านะครับก็ เป็นวันที่เจ็ดนี้เป็นวันรวมชาตินะครับของประเทศพม่าถือว่าเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่า คนก็ค่อนข้าง ไม่คึกคักนะครับปกตินะห้างจังชั่นคนจะเยอะมากกว่านี้นะครับช่วงวันหยุดนะแต่วันนี้คนก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ หลงเหลนะครับก็ยังมีคนอยู่เยอะอยู่พอสมควร โอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะครับแล้วก็ซื้อของบางอย่างเสร็จก็เดี๋ยวจะไปเดินดูตลาดสกอตนะครับว่าเงียบเหงาหรือเปล่านะครับผม ครับ มาถึงห้างจังชั่นเลยก็แวะซื้อ คาปูชิโน่เย็นหนึ่งนะครับที่อเมซอนนะครับอเมซอน ที่อเมซอนนี้พม่าก็มีขายรสชาติเหมือนเมืองไทยนะครับ ราคาก็แก้วหนึ่งสี่พันแปดร้อยจาถือว่า ราคา ถ้าเทียบตอนนี้ก็ยังไม่ถึงห้าสิบบาทครับถือว่าถูกมากถูกเมืองไทยนะครับถูกมากเมืองไทย สำหรับกาแฟอเมซอนนะครับ ครับตอนนี้ก็ แวะซื้อ กาแฟอเมซอนนะครับที่ห้างจังชั่นซิตี้อยู่บนชั้นสี่นะครับห้างจังชั่นแล้วก็นี่ ผมซื้ออ่า เป็นเป็นเครื่องสำอางนะครับของญี่ปุ่นนะครับร้านมุโกะครับร้านขายสินค้าญี่ปุ่นซึ่งราคาจะค่อนข้างถูกมากๆเลยครับ ก็คือทาง แฟนผมที่เมืองไทยเขาก็ฝากให้ ให้ซื้อด้วยก็เลยแวะซื้อให้เขาหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาดสกอตนะครับเดี๋ยวไปดูตลาดสกอตกันว่าบรรยากาศที่ตลาดสกอตเป็นยังไงบ้างนะครับผมป่ะ อ่าครับตอนนี้ผมก็ ออกมาจากห้องห้างจังชั่นแล้วนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็ชื่อโบสถ์ Holy Trinity นะครับซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด จุดนี้นะครับจุด สำหรับคนที่ชอบมาถ่ายรูปนะครับโบสถ์นี้สวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่ตลาดสกอตแล้วกันครับ ไปดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ คนค่อนข้างน้อยวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่คนค่อนข้างน้อย ปกติถนนตรงเส้นนี้จะค่อนข้างจะแน่นนะครับรถจะเยอะและติดมากนะครับตอนนี้รถโล่งเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุก็อาจจะมาจากเรื่องอ่าน้ำมันช่วงนี้ขาดแคลนนะครับ น้ำมันแต่ละที่เนี่ยแต่ละปั๊มเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าที่เมืองย่างกุ้งเนี่ยจะเป็นบ่อยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ มีแบบนี้เหมือนกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำมันขนส่งเข้ามาไม่ทันนะครับ เพราะการใช้รถในพม่าค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตรงตลาดสกอตนะครับ นะครับอันนี้เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างห้างจังชั่นกับตลาดสกอตนะครับ ตลาดสกอตในภาษาพม่าเขาจะเรียกว่าโบยกโบโบยกโบยก market นะครับโบยก market อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเดี๋ยวเราขึ้นแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นไปดูบรรยากาศ แต่ดูเงียบมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมว่าตลาดเขาปิดแน่เลยอ่ะ ไม่มีคนเดินเลยสงสัยตลาดปิดแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองขึ้นไปดูก่อน อ๋อจริงๆด้วยครับ ตลาดโบยกปิดครับผม ประตูนี้ปิดเลย เอ่อถ้าโบยกปิดนี้ผมว่าหรือว่าตลาดสกอตนะครับ อ่า เรียกว่าโบโบยกอองซานมาร์เก็ตนะครับ ตลาดนี้ ประตูปิดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ผมว่าอาจจะส่อผล กระทบพอสมควรนะครับ สำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน พม่าตอนนี้ครับเมืองตอนนี้เมืองย่างกุ้งก็ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ ตลาดใหญ่ๆหลายที่ก็ปิดนะครับ โอเคแต่ห้างจังชั่นก็ยังเปิดให้บริการปกตินะครับ ในห้างคนก็ยังเยอะพอประมาณอยู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมีการถ่ายบรรยากาศบนท้องถนนในตัวเมืองย่างกุ้ง มาให้ดูกันนะครับว่าบรรยากาศ
Artlist dot I O.
ปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ บนท้องถนนณวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูกันครับผม
Music licensing reimagined. Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
ผมก็ถึงที่พักแล้วครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านะครับ ก็อ่าหลังจากที่ อ่าเราไปดูตรง ตลาดสกอตนะครับ หรือว่าโบยอกอองซามาร์เก็ตเนี่ย ตลาดปิด แต่ปิดนี้ ผมไม่รู้นะว่าอาจจะปิดเพราะวันนี้เป็นวันรวมชาติหรือทำให้ปิด แต่ปกติมันก็ไม่น่าปิดนะ มันเลยผิดปกติว่า ตลาดตรงนี้ปิดนะครับ เพราะเป็นตลาดที่คนจะเข้ามาเดินกันค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวครับจะมาซื้อพวกหยกพวกอะไรนะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมของอ่าคนในเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็ ดูน้อยกว่าน้อยแบบผิดตา แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยมากนะครับ การใช้ชีวิตหรือ การเดินห้างหรือการกินอาหารในร้านอาหารก็ยังปกตินะครับ ยังปกติอยู่แต่ว่า มีความแตกต่างไปก็คือบนท้องถนนนี่รถ รถนี้น้อยมากนะครับ น้อยมาก